ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผลกระทบจากแรงเสียดทานทำให้เฉินเซี่ยงไม่กล้าดูถูกอำนาจพลังแห่งเลือดดาบสุริยเทพอีกต่อไปเพราะหากฟงเคอเอ๋อเข้ายับยั้งอำนาจพลังไม่ได้ทันบ้านพักทั้งหลังจะต้องพังทลายไปพร้อมกับการระเบิดของเตาปรุงยาอย่างแน่นอน ปรมาจารย์หลงท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่หรือไม่ ไปซีหมิงเคาะประตูพร้อมกล่าวถามแม้ผลกระทบที่เกิดกับด้านนอกจะไม่ได้รุนแรงอย่างไรนักแต่มันทำให้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงรับรู้ว่าเกิดสถานการณ์ที่ผิดแปลกไป ข้ากำลังปรุงยาอยู่มันเกิดปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นเฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้ไม่ได้ปัญหาแล้วไปซีหมิงตอบกลับครั้นจึงเดินจากไป เฉินเซี่ยงยังคงสกัดกลั่นเลือดดาบสุริยเทพต่อไปยามนี้เขาไม่กล้าใช้หลักการแรงเสียดทานจึงเลือกใช้เพียงหลักการแตกสาขาเพื่อการเพิ่มปริมาณก้อนกลุ่มพลังเลือด ปัจจุบันเขาได้รับก้อนกลุ่มพลังเลือดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแต่เขายังคิดว่ามันไม่เพียงพอจึงตัดสินใจดำเนินขั้นตอนแตกสาขาไปเรื่อยๆผ่านไปอีกไม่กี่วันเฉินเซี่ยงที่ขับเคลื่อนหลักการแตกสาขาหลายครั้งก็ได้รับก้อนกลุ่มพลังเลือดที่มีขนาดใหญ่เพียงพอจึงเริ่มกระบวนการควบแน่นเม็ดยาโดยประสานงานกับฟงเคอเอ๋อ ไม่รู้ว่ามันให้ผลสรรพคุณอย่างไร หลังจากควบแน่นเป็นเม็ดยาได้สำเร็จเฉินเซี่ยงก็ตรวจสอบเม็ดยาที่ได้รับทันทีเขารู้สึกว่ามันมีคุณภาพสูงมากและสมควรจัดอยู่ในเม็ดยาสถานพิภพระดับกลาง ไม่ ไม่ลองไม่รู้ข้าคิดว่าการกลืนกินมันจะไม่ทำให้เจ้าถึงกับตายฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นข้าจะทดลองกินมัน ว่าที่ผิวหนังทั่วร่างกายแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นเพราะเม็ดยาปะทุคลื่นความร้อนที่รุนแรงและบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงรู้สึกปวดแสบปวดร้อนจนแทบทนไม่ไหวเขาร้องครวญครางขึ้นว่าเม็ดยานี้ไม่ทำให้ข้าถึงกับตายแต่มันต้องการฆ่าข้า บ้าจริงหากกายเนื้อของข้าไม่แข็งแกร่งมากพอ มีหวังข้าได้กลายเป็นเถ้าธุลีไปเสียแล้ว เดชบุญที่เขาบ่มเพาะอัคคีเทพสถานตะวันทำให้มีอำนาจพลังต่อต้านความร้อนได้บ้างแต่หากเป็นคนอื่นๆที่กลืนกินเม็ดยานี้ก็อาจกลายเป็นเถ้าธุลีไปแล้วจริงๆเจ้าสกัดกลั่นเลือดด้วยอัคคีเทพสถานตะวันยิ่งไปกว่านั้นก้อนกลุ่มพลังเลือดที่ขยายตัวมีการผสมผสานกับอัคคีเทพสถานตะวันนั่นหมายความว่าหลักการแตกสาขาที่เจ้าดำเนินการหลายครั้งจะทำให้อำนาจพลังอัคคีเทพสถานตะวันทบทวีความรุนแรงด้วยเช่นกันฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นนี่เป็นอีกครั้งที่นางวิเคราะห์ได้อย่างสมเหตุสมผล จริงด้วย เฉินเซี่ยงเป่าปากรัวๆพร้อมกับที่พยายามยับยั้งอำนาจพลังความร้อนที่ปะทุรุนแรงในร่างกาย ตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ฟงเคอเอ๋อเม็ดยาให้ผลสรรพคุณหรือไม่ เม็ดยาให้ผลสรรพคุณหลังจากร่างกายของข้ากลั่นย่อยพลังสรรพคุณมันก็กลายเป็นลักษณะของลาวาร้อนไหลเวียนไปทั่วกายเนื้อข้าเฉินเซี่ยงกล่าวสมควรเป็นอำนาจพลังแห่งสายเลือดดาบสุริยเทพอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะมันกำลังแทนที่เลือดในร่างกายของข้า ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็แผดเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดเป็นเพราะเขาสูญเสียการควบคุมพลังสรรพคุณยาส่งผลให้พลังเลือดดาบสุริยเทพล้นทะลักและแตกซ่านไปทั่วทั้งร่างกายฟงเคอเอ๋อจำเป็นต้องจัดตั้งข่ายพลังระงับเสียงเอาไว้มิฉะนั้นคนอื่นๆที่ร่วมชายคาจะต้องแตกตื่นจากเสียงร้องของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงยังคงกรีดร้องโหยหวนไม่รู้จบนี่เป็นความทรมานที่เขาไม่ได้พบเจอมานานมาก ยังดีที่เขาจัดตั้งเขตแดนทางกาลเวลาเอาไว้จึงทำให้เขามีเวลาเหลือเฟือในการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณยา ต่อให้ต้องทนต่อความเจ็บปวดทรมานเพียงใดแต่เฉินเซี่ยงจะไม่ย่อท้อเขายังคงไหลเวียนพลังทำการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณยาไปเรื่อยๆภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลา ผ่านไปหลายวันความเจ็บปวดทอนจึงเริ่มเบาบางลงยามนี้เฉินเซี่ยงนอนแผ่พร้อมหายใจกระหืดกระหอบและเมื่อความเจ็บปวดเลือนหายเขาก็รู้สึกราวกับตายแล้วเกิดใหม่เพราะว่ายามนี้เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ทบทวียิ่งขึ้น นี่ หรือพลังแห่งเลือดดาบสุริยเทพ เมื่อเฉินเซี่ยงหลับตาลงพลันปรากฏภาพดาบขึ้นมาในจิตใจซึ่งมันเป็นไปตามคำกล่าวของไปซีหมิงไม่มีผิดเพี้ยนเพราะยามนี้ทักษะดาบได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว ทักษะดาบเพลิงพิโรธเฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่แปลกใจว่าเหตุใดสกุลไปจึงเป็นมหาอำนาจแห่งตระกูลบรรพกาลดาบสวรรค์พวกเขาสามารถปลุกทักษะดาบที่ทรงพลังขึ้นมาได้จริงๆสิ่งนี้สนับสนุนให้ผู้สืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ขนาดนั้นเชียวฟงเคอเอ๋อกล่าวถามด้วยความอยากรู้เห็น ทักษะดาบเพลิงพิโรธสามารถปลดปล่อยอัคคีเทพสถานตะวันได้กล่าวคือการฝึกฝนในจุดสูงสุดจะสามารถควบแน่นมุกเพลิงตะวันเทพขึ้นมาและนั่นจะทำให้บ่มเพาะอัคคีเทพสถานตะวันเฉินเซี่ยงกล่าวนี่สมควรเป็นความลับแห่งสกุลไปเพียงแต่สกุลไปไม่ได้บอกพวกเรา หากมันทรงพลังขนาดนี้พวกเขาก็สมควรปกปิดเอาไว้ฟงเคอเอ๋อกล่าวยิ้มยิ้มในเมื่อเจ้าบ่มเพาะอัคคีเทพสถานตะวันอยู่ก่อนแล้ว ฉะนั้นทักษะดาบเพลิงพิโรธอาจไม่สร้างข้อได้เปรียบแก่เจ้าอย่างไรนัก ผิดถนัดทักษะดาบเพลิงพิโรธสามารถสร้างข้อได้เปรียบแก่ข้าอย่างมากมายเพราะทักษะดาบจะส่งเสริมความรุนแรงให้แก่อัคคีเทพสถานตะวันคิดว่าอาจทบทวีความรุนแรงได้หลายเท่าตัวและหากไม่มีทักษะดาบเพลิงพิโรธการขับเคลื่อนอัคคีเทพสถานตะวันกับทักษะอื่นๆจะเพิ่มความรุนแรงได้ไม่กี่เท่าตัวเฉินเซี่ยงกล่าว แม้ทักษะพลังเทพดาวหางจะเพิ่มความรุนแรงได้อย่างกล้าแข็งแต่ถึงอย่างไรมันก็คือทักษะจากหลักฐานพลังระดับต่ำจึงกล่าวว่าได้ว่าผลลัพธ์ที่บังเกิดไม่รุนแรงเท่าที่ควรแต่ด้วยทักษะดาบเพลิงพิโรธที่คิดค้นมาเพื่ออำนาจพลังสถานพิภพและอัคคีเทพสถานตะวันโดยเฉพาะย่อมให้ผลลัพธ์รุนแรงและเต็มประสิทธิภาพ สำหรับประเด็นที่ว่าใครเป็นผู้คิดค้นทักษะดาบเพลิงพิโรธขึ้นมานั้นเฉินเซี่ยงคิดว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากบรรพกาลตะวันเทพ เห็นทีข้าจะต้องมุ่งมั่นในการฝึกฝนทักษะนี้เสียแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเพราะข้าได้รับเลือดดาบสุริยเทพมาแล้ว ฉะนั้นข้าจะต้องช่วยเหลือไปเสวียหลาน ว่าแล้วเขาก็นำเม็ดหญ้าคลั่งและสมุนไพรบางชนิดออกมาก่อนจะประตูอัคคีเทพสถานตะวันเข้าสกัดกลั่น อัคคีเทพสถานตะวันที่ได้สัมผัสกับเลือดดาบสุริยเทพจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงพร้อมกับทบทวีอำนาจพลังให้สูงขึ้นหากไม่มีการควบคุมที่ดีมันจะเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายเฉินเซี่ยงกล่าวดังนั้นข้าจะต้องทำให้อัคคีเทพสถานตะวันเข้าสู่ร่างกายนางในระดับเบาบาง เพื่อสังเกตผลกระทบหากได้ผลลัพธ์ที่ดีข้าจะกลั่นปรุงเม็ดยาเป็นจำนวนมากและจะให้นางกินเม็ดยาของข้าตามกำหนดเวลา ครั้งนี้เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยาพบคลั่งให้ผสานกับอำนาจพลังอัคคีเทพสถานตะวันด้วยสรรพคุณที่สร้างเสริมอำนาจจำนางสถานพิภพและมีคุณลักษณะธาตุพลังอัคคีจากอัคคีเทพสถานตะวันก็สมควรให้การส่งเสริมแก่ไปเสวียหลานที่มีสุขภาพย่ำแย่ แน่นอนว่าการสกัดกลั่นเม็ดยาครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเฉินเซี่ยงด้วยขั้นตอนที่มีความชำนาญทำให้เขาเพียงระวังเกี่ยวกับการใช้อัคคีเทพสถานตะวันเท่านั้น ผ่านไปครึ่งวันเฉินเซี่ยงก็สกัดกลั่นเม็ดยาได้กว่าสิบเม็ด เป็นอันเรียบร้อย พวกเราออกไปข้างนอกก่อนปัจจุบันสมควรเป็นยามเช้าแล้ว เฉินเซี่ยงถ่ายถอนเขตแดนพลังการเวลาแล้วจึงออกไปยังห้องโถงในเรือนพัก ไปซีหมิงไปเสวียหลานและคนอื่นๆรวมตัวกันพร้อมหน้ายามนี้ชายชรากำลังถ่ายเทพพลังให้ไปเสวียหลานเพื่อยับยั้งผลกระทบร้ายที่มีต่อนาง ปรมาจารย์หลงเมื่อคืนท่านสกัดกลั่นเม็ดยาชนิดใดกันแน่ทำไมเสียงมันดังได้ขนาดนั้น ไปซีหมิงเอ่ยถามด้วยสีหน้าสงสัย เป็นเม็ดยาที่ข้าคิดว่าอาจมีประโยชน์ต่อนางกล่าวจบเขาจึงควักเม็ดยาพบคลั่งออกมา เห็นเช่นนั้นไปซีหมิงและชายชราพากันขมวดคิ้วสีหน้าฉงน นี่เป็นเม็ดยาพบคลั่งไม่ใช่หรือ ไปซีหมิงกล่าว ใช่แต่มันไม่ใช่เม็ดยาพบคลั่งทั่วๆไปเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มแล้วจึงมอบเม็ดยาให้ไปเสวียหลานท่านลองกินมันดูก่อนข้าคิดว่ามันอาจเป็นประโยชน์ต่อท่าน ไปซีหมิงไม่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อไปเสวียหลานเพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนๆมันก็คือเม็ดยาพบคลั่งไม่มีผิดเพี้ยน นางเคยกินเม็ดยาพบคลั่งมาหลายครั้งแล้วไปซีหมิงกล่าว เอาหน้าข้ายืนยันว่ามันไม่ใช่เม็ดยาพบคลั่งทั่วๆไปเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มด้วยการที่เม็ดยาผสานอำนาจพลังจากอัคคีเทพสถานตะวันทำให้เขาเชื่อว่าจะปรับธาตุในร่างกายนางได้เพียงแต่มากน้อยแค่ไหนเขาจะต้องรอสรุปผลอีกครั้ง ปัจจุบันภายในร่างกายของเฉินเซี่ยงเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงแต่ไปซีหมิงและคนอื่นๆไม่สามารถค้นพบ ดังนั้นมันจึงถือเป็นโชคดีของเฉินเซี่ยงเพราะไม่มีใครรู้ว่ากลุ่มของไปซีหมิงจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นไรเมื่อได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงสืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพแห่งสกุลไปเรียบร้อยแล้ว ไปเสวียหลานนางนี้เป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างพูดน้อยแม้บางครั้งนางต้องการจะพูดบางอย่างออกมาด้วยตนเองแต่นางจำเป็นต้องสงวนถ้อยคำเพราะมันอาจส่งผลให้อาการทรุดหนักแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกอึดอัดใจอยู่ไม่น้อย ไปเสวียหลานมองไปยังเฉินเซี่ยงที่อยู่ในรูปลักษณ์ชายหนุ่มผมขาวดูหล่อเหลาซึ่งมันทำให้นางประหลาดใจไม่น้อยเพราะเฉินเซี่ยงดูคล้ายกับผู้เชี่ยวชาญระดับยอดฝีมือมากจริงๆหลังจากได้รับเม็ดยาคลั่งของเฉินเซี่ยงไปเสวียหลานจึงกลืนกินลงไปทันทีตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นางกินเม็ดยารักษามาไม่รู้กี่ร้อยชนิดแล้วแต่ก็ไม่มีเม็ดยาชนิดใดให้ผลการส่งเสริมต่อตัวนางได้ แต่เพื่อรักษาตนให้หายขาดจากอาการเจ็บป่วยนางก็ไม่หวาดกลัวที่จะลองเสี่ยงกินเม็ดยาชนิดแปลกๆหลังจากเฉินเซี่ยงมองเห็นนางกลืนเม็ดยาลงไปเขาก็เฝ้าสังเกตอาการของนางอย่างจดจ่อ ครั้นแล้วเขาจึงพบว่าสีหน้าอันซีดเซียวของนางเริ่มปรากฏสีเลือดเจือปน เมื่อไปซีหมิงและชายชราคนอื่นๆมองเห็นเช่นนั้นพวกเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยอาการประหลาดใจต้องทราบด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีเม็ดยาชนิดใดให้การส่งเสริมต่อไปเสวียหลานได้และมีแต่จะทำให้อาการของนางทรุดหนักกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำทว่าเม็ดยาพบคลั่งหน้าตาธรรมดาของเฉินเซี่ยงกลับปรากฏความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสียอย่างนั้นสิ่งนี้สร้างความตกตะลึงให้แก่พวกเขายิ่งนัก เมื่อได้เห็นใบหน้างดงามที่เคยซีเซียวปรากฏสีเลือดเจือจางเฉินเซี่ยงก็ยิ้มพร้อมยื่นมือแตะหน้าผากนางพลางกล่าวว่าได้ผลดีทีเดียวไม่เสียแรงที่ข้าอดหลับอดนอนเพื่อสกัดกลั่นมาตลอดทั้งคืน เมื่อไปเสวียหลานจ้องมองใบหน้าของเฉินเซี่ยงในระยะใกล้ใบหน้าของนางก็มีสีแดงมากยิ่งขึ้นครั้นแล้วนางจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอันไพเราะว่าเสวียหลานต้องขอขอบคุณท่านจริงๆเฉินปรมาจารย์หลงข้าเองต้องขอขอบคุณเช่นกันไปซีหมิงกล่าวขึ้นเดิมทีเขาซักซ้อมเรียกเฉินเซี่ยงว่าปรมาจารย์หลงเพียงเพื่อแผนการที่ตกลงไว้เท่านั้นแต่ยามนี้เขารู้สึกนับถือเฉินเซี่ยงเป็นปรมาจารย์ผู้ล้ำเลิศแล้วจริงๆต้องทราบด้วยว่าไปซีหมิงแสวงหาผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาแห่งดินแดนตะวันเทพหลายคนเพื่อรักษาอาการของไปเสวียหลานแต่ก็ไม่มีใครช่วยให้นางมีอาการดีขึ้นได้มิหนำซ้ำยังใช้ทรัพยากรไปตั้งมากมาย แต่เม็ดยาพบคลั่งของเฉินเซี่ยงที่สกัดกลั่นเพียงชั่วข้ามคืนกลับทำให้ไปเสวียหลานมีอาการดีขึ้นได้จริงๆสิ่งนี้ทำให้ไปซีหมิงรู้สึกเลื่อมใสอย่างยิ่ง ผู้อาวุโสสกุลไปก็รู้สึกไม่ต่างจากไปซีหมิงพวกเขาเฝ้าดูแลไปเสวียหลานมาโดยตลอดย่อมรับรู้สถานการณ์ของนางได้ชัดเจน ท่านทำได้อย่างไร ไปซีหมิงถามขึ้น ก่อนหน้านี้ข้ามักควบแน่นพลังงานจากดวงอาทิตย์มาสั่งสมไว้ข้าทำการสั่งสมพลังเป็นเวลาเนิ่นนานเพื่อใช้ส่งเสริมพลังเพลิงของข้า ดังนั้นข้าจึงทดลองใช้พลังเหล่านั้นดูเฉินเซี่ยงกล่าวข้ารู้สึกว่าการสั่งสมพลังเพลิงทำให้มีความใกล้เคียงกับอัคคีเทพสถานตะวัน จึงทดลองใช้ในการสกัดกลั่นเม็ดยาดูก่อนแต่ไม่นึกเลยว่ามันจะให้ผลลัพธ์ต่อนางได้จริงๆการบ่มเพาะอัคคีเทพสถานตะวันถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ฉะนั้นเฉินเซี่ยงจะไม่เปิดเผยให้คนอื่นๆได้รับรู้ พลังงานที่ท่านสั่งสมไว้มีมากน้อยอย่างไร ไปซีหมิงเร่งถาม มีไม่มากนัก เฉินเซี่ยงส่ายหัวแต่ท่านไม่ต้องกังวลเพราะพวกเราสามารถบรรเทาอาการของนางไปได้อีกสักระยะ ส่วนพลังงานยังมีเพียงพอให้สกัดกลั่นเม็ดอีกหลายสิบเม็ด เฉินเซี่ยงควักเม็ดยากว่าสิบเม็ดยื่นส่งให้ไปเสวียหลานท่านกินเม็ดยาหนึ่งเม็ดในทุกเช้าของวันอีกสิบวันให้หลังข้าจะตรวจสอบอาการอีกครั้งเมื่อถึงเวลานั้นบางทีร่างกายของท่านอาจปรับธาตุได้แล้วหากเป็นเช่นนั้นให้ท่านลองไหลเวียนพลังเลือดดาบสุริยเทพเพื่อผสานเลือดดาบสุริยเทพให้สมบูรณ์ เมื่อคืนข้าได้ค้นคว้าเลือดดาบสุริยเทพของท่านแล้วข้าพบว่าภายในเลือดดาบสุริยเทพมีอำนาจพลังที่กล้าแกร่งคาดว่ามันพลังงานที่คล้ายคลึงกับอัคคีเทพสถานตะวันและด้วยท่านเป็นหญิงสาวจึงมีพลังหยินในร่างกายส่งผลให้ไม่อาจยับยั้งพลังอย่างสุดขั้วได้ดังนั้นผลกระทบจึงเกิดกับร่างกายท่านอย่างรุนแรงและทำให้ไม่สามารถบ่มเพาะพลังเลือดดาบสุริยเทพได้ ยามนี้ข้าช่วยให้อาการของท่านทุเลาลงแล้วท่านลองตรวจสอบตนเองดูว่าพอจะมีโอกาสผสานพลังเลือดดาบสุริยเทพได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังซึ่งแนวทางการปฏิบัติที่เขาแนะนำนั้นหาได้เป็นเรื่องโกหกไม่ หากท่านสามารถผสานพลังเลือดบาสุริยเทพได้สำเร็จบางทีท่านอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอัคคีเทพสถานตะวันเนื่องจากพลังเลือดดาบสุริยเทพมีความร้อนแรงเทียบเท่าอัคคีเทพสถานตะวัน ถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้ไปซีหมิงและชายชราอาวุโสตกตะลึงมากยิ่งขึ้นเพราะพวกเขารู้ว่าการบ่มเพาะทักษะดาบจะสามารถปล่อยอัคคีเทพสถานตะวันทั้งยังบ่มเพาะอัคคีเทพสถานตะวันได้เช่นกัน ใครจะไปคาดคิดกันล่ะว่าเฉินเซี่ยงในวัยหนุ่มจะเก่งกาจได้ขนาดนี้ปัจจุบันไปซีหมิงและคนอื่นๆล้วนรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงเหมาะสมกับฐานะปรมาจารย์อย่างยิ่งซึ่งพวกเขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์จึงต้องการตัวเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก หลังจากนางหายจากอาการเจ็บป่วยคิดว่าพวกท่านมีแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับบ่มเพาะเลือดดาบสุริยเทพของนางแล้วเฉินเซี่ยงกล่าว ไปซีหมิงพยักหน้าพวกเราขอขอบคุณท่านปรมาจารย์อย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้นอันที่จริงมันเป็นความท้าทายส่วนตัวของข้าต้องบอกเลยว่าข้าชื่นชอบความท้าทายประเภทนี้การแก้ปัญหาถือเป็นการฝึกฝนวิธีปรุงยาของข้าให้มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ไปซีหมิงและเหล่าชายชราหันมองนั่งหน้านายกันไปมาดูเหมือนพวกเขามีการปรึกษาหารือกันนอกรอบเกี่ยวกับเฉินเซี่ยงสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงอยากรู้ว่าพวกเขาปรึกษาอะไรกันแต่ไม่ใช่เรื่องดีที่จะสอบถาม ข้าขอตัวออกไปเดินเล่นก่อนเผื่อจะได้รับรู้สถานการณ์เกี่ยวกับการประมูลเพิ่มเติมเฉินเซี่ยงกล่าว หลังจากเฉินเซี่ยงเดินออกไปไปซีหมิงจึงกล่าวกับชายชราว่าแม้เขาจะมีทักษะปรุงยาที่ล้ำเลิศแต่หลักฐานพลังยังเป็นเพียงขอบเขตสถานพิภพระดับต้น ฉะนั้นการช่วยเหลือเวลี่หานล้านย่อมเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงข้าคิดว่าพวกเราควรให้การช่วยเหลือเขา ข้าเห็นด้วยกับพี่ใหญ่เดิมทีพวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์วิถีปรุงยาหลายคนแต่หลังจากสกุลอื่นๆเริ่มเคลื่อนไหวปรมาจารย์วิถีปรุงยาเหล่านั้นก็ไม่กล้าติดต่อกับพวกเราแต่เฉินเซี่ยงผู้นี้ถือเป็นปรมาจารย์วิถีปรุงยาที่มีระดับสูงมากไปเสวียหลานพยักหน้ากล่าวเฉินเซี่ยงได้ช่วยเหลือนาง ดังนั้นนางจึงต้องการช่วยเหลือเขาเช่นกัน ในเมื่อเจ้าทั้งสองตัดสินใจเช่นนั้นพวกเราต้องหารือกันว่าจะช่วยเขาชิงตัวเยเว่อี้หลานกันอย่างไร อืมมตอนนี้พวกเราไม่รู้ว่าเขาวางแผนการไว้เช่นไรบ้าง คิดว่าเขาจะรอให้เยเว่อี้หลานปรากฏตัวก่อนแล้วจึงคิดหาวิธีการชิงตัวอีกครั้ง มีความเป็นไปได้หากเป็นเช่นนั้นพวกเราจะต้องใช้พลังเต็มที่เพื่อคุ้มกันตัวเขากับเยเว่อี้หลานพร้อมกับพาพวกเขาออกจากงานประมูลให้ได้อย่างปลอดภัย ชายชราหลายคนเริ่มหารือกันเกี่ยวกับวิธีการต่างๆเพื่อช่วยเหลือเฉินเซี่ยงและเยเว่อี้หลาน หรือพวกเราจะใช้วิธีที่อ่อนโยน ข้ากำลังหมายความว่าพวกเราจะประมูลตัวเยเว่อี้หลานด้วยทุนทรัพย์ทั้งหมดของสกุลไปไปซีหมิงกล่าวหากเสวียหลานบ่มเพาะเลือดดาบสุริยเทพได้สำเร็จต่อให้สกุลไปต้องตกต่ำแต่มันจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพราะพวกเราจะกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองได้ไม่ยาก เหล่าชายชราพยักหน้าเห็นด้วยเพราะวิธีการที่ไปซีหมิงคิดขึ้นมาเป็นวิธีการที่ไม่เสี่ยงต่ออันตรายจึงยืนยันได้ว่าจะไม่มีใครต้องสละชีพ เฉินเซี่ยงที่กำลังเดินเตร่อยู่ด้านนอกสามารถคาดเดาได้ว่ากลุ่มคนสกุลไปจะต้องหารือกันเกี่ยวกับการช่วยเหลือเขาแต่ถึงกระนั้นเขามีแผนการอยู่ในใจแล้วและเมื่อถึงสถานการณ์จริงเขาจะใช้แผนการของตนเองเป็นลำดับแรกแต่หากประเมินว่ามันไม่ได้ผลเขาจะยอมรับการช่วยเหลือจากสกุลไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ